นกพี่น้องลาบนกลาบนกใส่ก้านกล้วยเต็มปูรูเลยว่ามันปนที่ปม ลาบนกด้วยนี่จานลอยเฮ็ดเองพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่ครับสมผัก สมผักและลวกผักแล้วนี่สมผักเสียน สมผักกุม เนี่ยมีหนึ่งปลาพร้อมหนึ่งปลาหนัง หนึ่งปลาหนังทอดไข่ด้วย นะครับมีทอดไข่ด้วยมีนึ่งปลาด้วย แล้วก็เจียว เจียวบักพริกดิบนี่นะครับ เจียวพริกดิบมากินข้าวครับเชฟไม่พอล่ะ เออเมื่อนี้มากินข้าวอยู่เฮือน อ่าสารวัตรเต๋าว่าสันว่า จวดจัดลาบ ลาบ นกว่าสันว่าเออไปใส่เบ็ดกบนกกินเบ็ดก็เลยได้มาตัวหนึ่งเอามาลาบพี่น้องสารวัตรห้างเต๋า นี่หนึ่งปลาย่ายสมเอามาให้ ทอดไก่จานลอยทอดเองพี่น้องนี่นะครับ เมนูวันนี้ เจียวย่ายสมตำเจียวบักพริกดิบ จีพร้อมอ่าเห็นบ่ นี่ครับเมนูแนะนำครับ ลาบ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  ลาบนกนะครับจักนกอย่างบ่จักซื้อมัน นะครับมันกินเบ็ด ไปใส่เบ็ดกบ ก็เลยได้มานะครับลาบเลยพี่น้องเอ้ยเนี่ยว่ามันนั่นปนกบเอ้ยขาขนาดไปแต่งผ้าขาวจวดแต่งผ้าขาวละพี่น้องบาดนี้มาเด้อต้มห่วมกันเฮา บักเชฟไม่ไปเก็บผักกระถินอ่อนอยู่มากินครับ กับข้าวยามแลงนะครับพี่น้องครับผมนะโอ้ยเนาะหนึ่งปลาหนังซื้อมาครับยายเมื่อนั้น ยายสมเป็นหนึ่งแล้วมาส่ง อันนี้มันสมพักหรือลวกพักก่อนเหรอ โอ้หนึ่งพัก
พักกับปันปลา
อืม เอาลาบนกบาดนี่พี่น้องมาเด้อจวดจาดน้ำกันเฮา แบ่งไปให้
ลิ้นกับหู
แบ่งไปให้ผู้เฒ่าก่อน
ลิ้นก็หูนี่ กินแน่เลยจะมัก
แบ่งไปให้ผู้เฒ่าก่อนเด้อเด้อ เอาเฟิร์นเอ้ยน้องเฟิร์น น้องเฟิร์นมาเอาไปให้ผู้เฒ่าฝั่งนู้นเร็ว
หมุนตัวข้ามก็มา
เอาน้องเฟิร์นเอ้ยใส่ละเฟิร์นไปไหนแล้วลูก
เมื่อแล้ว
เอา เฟิร์น โอ้ยนี่ไม่ตักให้แล้วนี่มา ลูกหลานข่อยหลายหลายแต่ว่าไปใส่บ่ละบุนี่ ไหนมาใส่ละลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุคนมากินข้าวน้ำกัน นี่ กินข้าวเพื่อนหลานจากมือครับพี่น้องครับบักสารวัตรห่าง ไปได้ข้างอยู่บ่ลาบนก เมื่อหลังไปใส่เบ็ดกบอีกให้ให้ไอ้กบมากินเบ็ดแล้วก็ให้นกไปกินกบเฮาจังสิได้กินป่าโอ้เฮาจังสิได้กิน เฮาจังสิได้กินนี่เอ้าผู้น่ะบักไว้มันยากนะบักสะจวดเด้พี่น้องเอ้ย
จำจำบ่เป็นเด้อ
ฮะ
จำบ่เป็น
จำบ่เป็นคุยเอา โอ้จำบ่เป็นคุยเอาว่าซั่นว่า
บ่ให้สดเว้ย
ไว้สดจะได้ปนเนาะพ่อเฒ่ากับลูกเขย พ่อเฒ่ามักอันอันคุยลูกเคยมักบายความบึบโลด
โอ้ยปนนอนๆเนาะเหือของยามอันหัวหัวของทาวะนะของ
ลูกเคยว่ามักบายว่าซั่นความถวยใส่อันปั้นข้าวบึบโลดบาทนึงโลด เรียบร้อยเลย
โอ้
เอาที่ละเจ้ามาคุยอ่ะ
เจะเพิ่นไปเปลี่ยนบ่
เอาพ่อเฒ่ามาคุยเนาะคุยอย่างเดียวลูกเคยว่ามักบายเอาเข่าเฮ็ดองค์ทงความปุ๊บลงไปโลดเอากิน จวดพี่น้องคลิปนี้
สิเฮ็ดไปปีหยังเนาะ
นะครับบ่ได้เอายาวดอกเอาสั้นๆจักหน่อยนึงแต่ว่า
นี่หันก่อนเหือของทาพญาของเมือง
สิลองเบิ่งก่อนอัน
หมุน เขาเยอะๆ
ลาบจานร้อยลาบเองเลยนี่ ลาบนกนะครับ
พี่โน่หนังเขาเขากินแล้วบ่
อืม อืม เท่าไหร่เจ้าครับ นี่บ่ อืม
ภาพยนตร์
อืม บักกะทินวัน
น้ำลองน้ำลอง
อืม อืม พอแล้วกินเขาแล้ว
นี่เอา
อืม อืมเอาไปสุดท้ายจ้ะเขายังลิ้นมาให้อยู่
บักขจวด
น้ำซาน้ำซากาแฟ
อาจารย์อยากกินข้าวก็แซ่บ
มันคือหมายว่าน้ำซากาแฟ
เออน้ำตา น้ำตาพี่น้อง
อืม
จวดจัดฟัดบึบ
อืมเป็นไงทอดไข่ น้ำซากาแฟ มากินเขาในเรื่องสัวกินตั้งแต่แบบน้ำซากาแฟเลย
โอ้ยมึงกินกับเมียหมดเลย
คือไม่ใช่สถานที่ไหนเนาะเลิกล้างเป็นยูทูบ
ไปฮัท
ไปพ่อละแบกสู้ได้แล้วบอยแล้ว กินข้าวพี่น้องมามาครับมา
อ้อมบ่หอยเนาะ
มาไหมลูก
จุบจุบจุบเลย
จวดจัด
กิน
เขาเขาอ้อมบ่หอยจะเขา
สุดยอด
กินผัดไทยไข่แดงแจกอยู่บ่เข้มให้
อ้อมบ่อ้อมเหรอวะ
มากินทอดไข่ลูกมาเร็ว
เรา กินนั่นเนาะ
มาเนี่ยมากินทอดไข่น้ำปลาแดงเนี่ยเร็ว
อืมกินฉัน
คิดว่ากินแต่ชู
นี่
ตาย
แท้
โอ้ยอย่า
เอาเอาละ
แล้วเตาบ่แดง
มาเบาบ่ว่า
บังไว้เข้ามาแม่พี่น้องเฟิร์นกินหรือยังลูก
บ่ได้นอน
นี่นะ
กินไหมมา
บ่ได้แล้วข่อยเป็นเม่น
มากินทอดไข่เร็วๆพ่อใหญ่ฮิโน่กิน
เต้ยมึงบ่ได้นอนแล้ว
กินแล้วพ่อใหญ่ฮิโน่กินเลย
ผ้าลูกหัก รูปรูปล้างมา
อืม
ทอดไข่พ่อใหญ่แดงเนี่ยเรากินแล้วกัน เป็นไงดูสิเป็นไงบ้างโอ้โหคำตาสวดเลยบักคนตาเหี่ยว
แล้วมือหนาเอามา
ทอดไข่สู่ลูกสู่หลานกินพี่น้อง
ทำเป็กในที่เจ้า
อืม
อืม
น้อย
จะเป็นหูดีเนาะ
จับเดียว
เอามากิน
พอดีเลยสอง
เป็นไรเลยเมียหรือลูกไป
บ่เร็ว
บ่ทันไหนอยู่
มาเร็ว
มึงเคยเอา
เฮ้ยจะได้จะได้บัดนี้
ไม่หาให้แน่ อยากได้อยู่
อยู่เป็นหมู่กันเลยล่ะ
อืม
ยุดหมู่กันละกูกับมึงสองคนเนี่ย
แต่อีตนทว่าอยากได้อยู่สันโอ้ย
อืม
ขายขายคนทั้งอันโทรศัพท์ขายใหญ่ขายขายงวดทั้งโทรศัพท์ขายง่ายกว่า
อืม
โอ้ยเจ็บหนักเลย
ขายงัวยังขายงัวยังขายยากกันซุมื้อนี่คนละคนเนาะ แซ่บบ่
ขายคนทั้งโทรศัพท์ที่ผมไปอย่าง
แซ่บบ่ครับ แซ่บบ่หือ
หางบ่ดอกดอก
พ่อยังฮีโน่ ไม่หนึ่งปลาแจ้สมลองดู
มีขวัญสองขวัญพุ่นหางบ่ดอก
มือ มือ
บ่
มือว่าบันอีเตืองได้ดิ
เครื่องดำ
คนหูคือเตาโหดเขาเลยบอกเอา
อืม นัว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 
โอ้โหคือเตาง่ายไว้นี่
จำจำ
แล้วเดี๋ยวเขาบอก
โอ้พ่อยังฮีโน่เนาะมักทอดไข่เว้ย
ท่านมาไงก็เลยโมโห
พูดน่ะ โอ้
ที่มึงดูปนนก
มักทอดไข่กับบ่บอกเว้ย
ลาบนกนี่ซิมึง
ตั้งสอนมาละเอิญมันที่
อืม ซึ่งมึงรู้เห็นบอลเนี่ยพ่อนกเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ ไอ้ซ่า
เสียงกูเลย
ฮะ
เสียงบอกตั้งเออเนี่ย
ผ่านโล่งเอิญพันนะ
โอ้
อืม
เตี้ยเตี้ย
อืม
ว่าคู่ได้พันลง
หัวคู่พันโล่งเนี่ย
อืม
บักลีโอมึงอย่ามาไกล
เอาปนนกพี่น้อง
แต่ไม่อะไรมาเอา
ลาบนกปนนกครับเนี่ย ไม่ใหญ่มากแหละมาโอ้ยน้ำหาอยู่หันมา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 นั่งร่วมกินน้ำกันนี่
โอ้
พระได้ไปทั้งคนพระได้
โอ้ยมันบ่หลายแหละช่วงมันเต็มอยู่นี่
แนวแซ่บให้ผู้เรากินน้ำตัวมันจังแซ่บ
อีหยังเลยเนี่ยเสียบล่ะซื้อมันมา
บนนกลาบนกแล้วแต่ผู้ใดเอิ้น
ลาบนกลาบนก
ลาบนก
<laughs> เมื่อเมื่อหลังสิไปใส่เบ็ดกบพอใส่เบ็ดกบกบกินเบ็ดนกมากินกบเฮาก็เลยนกมาปน
ก็เลยนกมาปน
บ่ได้กบมาปน
เออ
เอาไอ้คน
บ่กินกบกินนกเนี่ยเฮา
ว่าพวกเขากินได้
อย่าบอกซื้อบ่ได้นกก็ได้
มันนิดน้อยยังมาเป็นไง
อืม
เอิ้นปนบ่ได้เด้อเอิ้นลาบเนาะ
ลาบ
อืมเอาลาบ
กูมือนี่เขาบ่กินหรือกินยาเขากิน
มันเป็นนายห้อยข่อยจี้งัวได้ เมื่อ
โอ้ยจีหนังอย่างเดียวบ่นั่น บักเสียบไม่จีหนังพี่น้องกินมาหอดพี่เลย
เดี๋ยวไรเนี่ยเดี๋ยวอัน
อยู่ทางเฟิร์นก็บ่มากินล่ะมาแม่
ตั้งส่วนแค่ถือบ่
กินแล้ว
หวายกินแล้ว
ทำยุบหนึ่ง
บ่
ทำทำ
โอ้
แซ่บครับพี่น้องแซ่บครับเอาสีจะค้ำก่อน
บ่เคยกินจักเทื่อเลยข่อย
มา
ปนนกลาบนกอืมไม่จะนั่งแล้วว่าบ่อยเอิ้นปนเอิ้นลาบแล้วว่ะ
ข่อยห้างกะกินนะไม่ใหญ่ข่อยห้างกะกินเทื่อแรกนะข่อยบ่เคยกินจักเทื่อ
มันแซ่บเลย
อืม
อีหลีเด้
ไปยังช่วยใช้กันเพิ่นบ่ได้หลายเพิ่นเอาแต่หนู
อืม
นี่บ่ได้หลาย
ปนนกโอ้ลาบนกสกันกล้วย
อืมบ่เคยกินจักเทื่อ
อืม
เคยกินแต่ลาบนกอยู่พ่อใหญ่เอิงแล้วล่ะ
อืม แซ่บแซ่บ
มันบ่ได้ใช้กันกล้วย
อืม
เอาโอเคพี่น้อง
มันยังอุ้งบ่เฮ็ดบ่เป็น
ใส่หลายคน
คลิปนี้บ่เอาเงาเราเอาซ้ำนี่ละ ตุ่มห้องกินข้าวกันย่ำมื้อแรงพี่น้องครับขอบคุณหลายๆสบายดีอยู่ดีมีแห้งย่ำมื้อแรง
สิแนวได้คน
หวานหวานเย็น
จวด
เขาบ่เคย
โอ
ว่ากินนี่
้หาเมียให้พระราเลยเด้อพี่น้องเด้อหาเมียให้พระราแน่
ข่อยอวดผู้เจ้าผู้เจ้า
ว่าบอกว่ามันนั้นไป
อืม
กับแม่นโคเล่าอยู่ดอก
มันบ่ไว้ใจคุ้ม
น่านฮอน่านฮอด
กินข้าวแบบโซเลกันพี่น้องเพีย
ก็จะแก้
โอ้แซ่บแล้วอืม ทั้งกินข้าวทั้งโซเลกันม่วนกุบเทียบพี่น้องย่ำมื้อแรงจังซี่ละ
มันจะฟังบ่ล่ะผู้นั้น
ตุ่มโฮมอีสานบ้านเฮา
ผู้นั้นจะฟังบ่ล่ะ
จวดจาดฟาดบึ้มนี่คือพาข้าวแรง
เขาบ่ฟังก็ขอให้ไปก่อนเถอะ
นะครับ กินข้าวกันกับ
คือข่อยเนี่ยข่อย
แบบมีความสุขนะพี่น้องนะครับบ้านเฮาเนาะ
เก็บบ่เก่งข่อยไปเก็บก่อนจังซี่นะ
ถ้าไปตะกี้
อืม
อืม
หนาวมันโคตรเจียว
นี่นะครับ
อืมไม่ได้กินหรอกที่กินหรอก
อืมฮะ
จักปนจักลาบและอันเดียวกันโลดนะครับ
ข่อย ข่อยอยากไปอัน
แบะหน้าแบะ
กินตัวสีขาวเนี่ย
เก็บเก็บก่อนนะไอ้ซ่าคือข่อยเก็บบ่เก่งข่อยไป
เอา
ไว้
โอเค จวด